อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปตรวจสอบภาวะการลงทุนที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นบ้านเราเช้าวันนี้
ครับ
จะบวกต่อไหม
อืม
นะครับ เพราะว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยบวกเกือบทั้งหมดเลย
อืม
นะครับ ไปพูดคุยกับทางด้านคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการหัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะคุณกรภัทรสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจตุพรคุณสุภชัยครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับแหมก่อนอื่นเลยนะฮะ วันนี้จะไปต่อไหมไหวไหม แล้วจะไปยังไงดีครับ คุณกรภัทรครับวันนี้ฮะ
ครับก็ จริงๆก็ SET ไทยก็ขึ้นมายืนนะครับเส้นค่าเฉลี่ย
อือฮึ
สิบวันได้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขออภัยนะขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย เดี๋ยวกี่วันเนี่ยเดี๋ยวโทษทีนะแป๊บนึง
ครับ
อ่ะสิบวันนะครับได้สองวันติดนะครับสองวันติดก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่
อืม อือฮึ
วันที่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับอันนี้ก็ถือว่ามูลตั้งของตลาดเองเนี่ยโดยภาพรวมถือว่าเป็นภาพของการที่ค่อยๆฟื้นตัวแหละ
ครับ
เอ่อปัจจัยหลักนะผมว่าวันนี้มันคือเรื่องตัว mood and tone ต่อมุมมองนโยบายการเงิน
ครับ
ของสหรัฐนะครับแล้วก็ของตัวบ้านเราด้วยนะครับ
ครับ
อือฮึ
ของฝั่งสหรัฐเนี่ยตอนนี้คือโทนชัดเจนมากว่าตลาดเองเนี่ยกลับมา pro ในเรื่องตัว growth ละนะครับเริ่มกังวลต่อภาพของตัวตลาดแรงงานที่จะอ่อนแอลง
อืม
เป็นภาพหลักนะครับขณะที่เมื่อวานผลการประชุมกนง.เองนะครับคงดอกเบี้ยตามตลาดคาดแหละไม่ได้มี
อืม
อือฮึ
เซอร์ไพรส์บวกแต่นะครับ
ครับ
นัยยะของการส่งสัญญาณเนี่ยคือ dovish tone ชัดเจนมากครับและมีการ
อืม
revise GDP นะครับดีขึ้นนั่นหมายความว่าแบงก์ชาติเองเนี่ยนะครับหรือว่ากนง.คณะกรรมการนโยบายการเงินเองเนี่ยเห็นแล้วว่าเอ๊ะเศรษฐกิจไทยตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยมันน่าจะโต
ครับ อืม
above สองเปอร์เซ็นต์ ได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นราคาสินทรัพย์ที่มันถูก
อือฮึ
dump ลงไป หนึ่งพันห้าสิบ จุดซึ่งผมบอกว่ามัน price ระดับ
อือฮึ
GDP เนี่ย หนึ่งจุดแปด จนถึง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันกำลังจะกลับตัวขึ้นต่อเนื่องแล้วก็นโยบายการเงินผ่อนคลายจะเป็นตัวขับเคลื่อนครับเราเห็นแล้วว่าตัวโครงสร้างตัว
อืม อือฮึ
yield กำลังลดระดับลงนะครับทั้งบ้านเรานะครับ offshore ซื้อพันธบัตรไม่หยุดนะครับ
อือฮึ
ตัว bond yield สหรัฐก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ดอลลาร์เนี่ยกำลังอ่อนค่าจ่อหลุดเก้าสิบเจ็ดจุดวันนี้ผมคิดว่า SET ไทยเนี่ย จะสวิงแหละนะครับแต่ว่ายังมีโอกาสที่จะไปต่อนะครับแนวต้านวันนี้ก็
อือฮึ อือฮึ
หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับหนึ่งพันสามสิบ
อือฮึ
จุดแนวรับก็ หนึ่งพัน นะเป็นแนวรับจิตวิทยากับ
อือฮึครับ
บริเวณเอาขออนุญาต หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะไม่ใช่ หนึ่งพัน
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ
อ่าหนึ่ง
ครับ
แล้วก็
พันหนึ่งร้อย
เอ่อ หนึ่งพันเก้าสิบห้า จุดนะครับ
อืม
ภาพรวมของตลาดก็ประมาณนี้ครับผมครับ
ครับครับเอ๊ะพี่กรภัทรถ้าดูจากตรงนี้โอเคละปัจจัยเรื่องของเศรษฐกิจก็ว่ากันไปมันมีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ก็กำลังจับจ้องกันอยู่ว่าเอครมชุดใหม่เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนมีการโยกกระทรวง
ครับ ครับ
อะไรกันอย่างไรแล้วก็ไทม์ไลน์ถัดไปก็คือเรื่องของสภาเรื่องของงบประมาณปีหกแปดเอ่อถ้าดูจากตรงสองประเด็นตรงนี้นะฮะเอ่อดูแล้วในเชิงของตลาดหุ้นเนี่ย
ครับ
ถือว่าซีเรียสมากน้อยแค่ไหนฮะสองเรื่องนี้
เอ่อเรื่องอะไรนะครับเรื่อง
เรื่องการเมืองครับเรื่องของครมแล้วก็เรื่อง
ประชุม
เรื่องโผค
ของ
อ๋อ
งบประมาณ
รมชุดใหม่
ครับ แล้วก็เรื่องของงบประมาณครับ
ครับก็ ตลาดซีเรียสเรื่องงบประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเราคงต้องรอดูแหละนะครับว่าเอ๊ะบทสรุปของตัว
ครับ
เอ่อการเมืองในประเทศจะเป็นยังไงนะครับเพราะดูเหมือนเองรัฐบาลเองเนี่ยเอ่อจะจัดครม.นะครับแล้วก็เดินหน้าต่อนะครับหลังจากที่ดูเหมือนกับว่าเอ๊ะคะแนนเสียงโดยรวมนะครับน่าจะไปได้นะครับอันนี้ก็คงต้องรอดูครับกระบวนการศาลแต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะนานนะครับว่า
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ
ศาลจะพิจารณาอย่างไรนะครับในในแง่ตัวประเด็นว่าเอ่อที่มีผู้เอ่อเขาเรียกอะไรนะที่วุฒิสภานะครับมีการยื่นร้องขึ้นไปนะครับอันนี้ก็
อือฮึ ครับ อือฮึ
ครับ
คงต้องตามดูนะครับในเชิงตัวบทสรุปของศาลนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเคยเรียนไปนะครับว่าในเรื่องตัวความเสี่ยงการเมืองเนี่ย
อือฮึ
ตลาดเองเนี่ยมันผันผวนในเชิงลบมาตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภานะนะครับ
อืมครับ
จนเล่นต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ในช่วงก่อนหน้านู้นนะครับลดลงไปถึง
อือฮึ
สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ผมว่ามัน price in เรื่องการเมืองไปแล้วคือไม่ว่าจะออกมารูปแบบไหนนะผมพูดภาพนี้ได้
อือฮึ
ตลาดจะขึ้น
อือฮึอ๋อไม่รู้จะออกไปยังไง
คือไม่ออกว่าบทสรุปแบบไหนตลาดจะขึ้นเพราะว่า risk ด้านการเมืองมันชัดเจนนะครับ
อ่าฮะ อือฮึ
ชัดเจนแล้วราคาสินทรัพย์อยู่ในโซนที่เอ่ออยู่ในโซนล่างนะครับอย่างเช่นการที่
อือฮึครับ
SET ลงไปแตะบริเวณ หนึ่งพันห้าสิบ จุดจนถึงหนึ่งพันเจ็ดสิบ
อือฮึ
จุดเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่กรอบนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าภายใต้ yield นะครับของบ้านเราปัจจุบันที่มัน shift ลงมาเรื่อยๆนะ expect ว่าดอกเบี้ยจะลงด้วยเนี่ย equity risk premium แตะบวก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เป็นครั้งแรก
อือฮึ
ตั้งแต่ โควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็รอบที่อาจจะดีกว่านั้นก็
อืม ครับ
รอบของตัว subprime crisis นะครับมันสะท้อนว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ย
อืม
มันมี value deep value ระยะกลางยาวนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งเราเคยทำนะครับทีมวิจัยเราก็ลองไปทำดูครับว่าเอ้ยถ้าเกิดตัว ภาพของเขาเรียกว่าเอ่อ ถ้า SET เนี่ยนะครับลงไปแตะที่ระดับนะครับระดับตัว equity premium เนี่ยนะครับประมาณสักเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับวันแรกนะวันแรกแล้วเราซื้อลงทุนเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
return จะเป็นไงบ้างนะครับจริงๆบางครั้งลงไปวันแรกเนี่ยตลาดบางรอบอาจจะ bottom บางรอบอาจจะไม่ bottom นะครับ
อือฮึ
ซึ่งมันมีรอบปี สองพันแปด
ครับ
กับรอบของตัว โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับอย่างอย่างที่เราเห็นกันนะครับเอ่อคุณ
อือฮึ
สุชัยทราบไหมครับว่า
ครับ
หุ้นเนี่ยนะครับมันไต่ระดับขึ้นนะครับไต่ระดับขึ้นให้ return ในรอบเอ่อเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวนะผมขอดูตัวเลขนิดนึงพอดีผมก็จำตัวเลข
อืม ครับ ครับ
ค่าเฉลี่ย return หนึ่งเดือนไม่ได้นะนะครับ
อือฮึอือฮึ
ตัวเลขเดือนหนึ่งเนี่ยมันก็บวกประมาณสัก average นะครับ หกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ เอ่อแล้วก็หกเดือนเนี่ยนะครับประมาณสัก สิบห้าถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งปีเนี่ย
ครับ
หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองปีก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ห้าปีเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มัน
อือฮึ
imply ภาพว่า ราคาสินทรัพย์มันมันต่ำลงไปนะครับแล้วคุณภาเออคุณสุภชัยกับคุณจตุพรทราบไหมครับว่าตลาดที่ดีดตัวนะครับในช่วง
ครับ อือฮึ
หนึ่งเดือนสามเดือนนะครับหกเดือนหนึ่งปีเนี่ย
อือฮึ
ครับ
นะครับมันไม่ได้เกิดจากภาพของตัวทิศทางเศรษฐกิจที่ดีเลยนะครับในสองครั้งที่
อืม
อืม
ผ่านมาแต่มันเป็นการ
อ๋อ
re-rating ขึ้น
อื
นะครับเนื่องจากว่าราคา
อ๋อ
ม
ทรัพย์ price in ปัจจัยลบไปค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
จนค่อนข้างถูกแล้วก็ด้วยความที่ yield มันต่ำลงมา มันกระตุ้นให้เกิดการลงทุนนะครับผู้ลงทุนเลยเล่นไปกับภาพที่
อืม
ลุ้นกับการฟื้นตัวข้างหน้านะเช่น สองพันแปด ก็ลุ้นกับเรื่องตัวเศรษฐกิจที่จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ
ครับ
อือฮึ
ซึ่งของจริงเนี่ยกว่าจะฟื้นก็เป็นปีนะนะครับโควิดก็เหมือนกันครับเศรษฐกิจแย่ไปอีกเป็นปีนะครับแต่ก็เล่นกับภาพของตัวพัฒนาการวัคซีนนโยบายการเงินยังเป็นตัวประคองอยู่และเล่นกับอะไรครับสุดท้ายการเปิดเมืองใช่ไหมครับอ่ะ
อือฮึ อ
อืม
นี่เหมือนกันครับภาพของเศรษฐกิจนะครับมันจะยังมีความผันผวน
า ครับ
นะครับแต่ราคาทรัพย์มัน price in ไปแล้วนี่เป็นจุดที่ตลาดเองเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสที่จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ
อืม
จากความ deep valuation ของมันนั่นเองครับผม
อืม แหม
อืมอืม
ถ้าดูทิศทางว่าจะเรื่องการฟื้นตัวแบบนี้ในแง่ของการจับจ้องดูในแง่ของกลยุทธ์ในช่วงนี้ฮะ ธีมตัวไหนที่ดูแล้วน่าสนใจบ้างครับคุณกรภัทร
ครับคือวันนี้เด่นเลยอ่ะคือ yield ลง <laughs> ธีม yield ลงเนี่ยนะครับผมก็มองไปที่
อืม อ่า
Gulf Energy นะครับวันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยประคองตลาดหุ้นไทยนะครับอีกตัวหนึ่งก็
ครับ
เวลา yield มันลงนะนะครับมันเป็นภาพบวกต่ออะไรนะครับ
อือฮึ ครับ
หุ้นที่มีกระแสเงินสดมั่นคงโรงไฟฟ้านะครับสื่อสารเนี่ย
อืม
ครับ
นะครับ จะ outperform นะครับและประกอบกับตัวการเดินหน้าประมูลของคลื่นใหม่นะครับ
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ย Advance กับ True ก็มีโอกาสที่จะ perform ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
วันนี้สามตัวเนี่ยเป็น Gulf Advance แล้วก็ True ครับผม
อืม
อืม นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเป็นตัว เอ่อ เล่นกับทีมเรื่องของยิวที่มีการปรับตัวลดลงประมาณนั้นนะครับ คุณกรภัทรครับ
ใช่ครับผมครับ
นะครับ เอาละฮะพี่กรภัทรวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ
คุณกรภัทรครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณกรภัทรวรเชษฐ์นะฮะจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชน
อืม นะครับ
เอ่อมองภาพตลาดเนาะยังเห็นเอ่อสัญญาณที่ดีอยู่
อืม อ่า
โดยเฉพาะเอ่อค่าเฉลี่ยสิบวัน
ใช่ใช่
นะครับจากเอ่อราคาที่มันปรับขึ้นมาวันสองวันที่ผ่านมา
อ่า แล้วก็ถ้ามองไปข้างหน้าคุณกรภัทรมองว่าตลาดหุ้นน่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวชัดเจน เพราะอะไรเรื่องการเมืองกับ price ไปแล้ว อ่า ถ้ามีความชัดเจนหรือว่ามีอะไรออกมาจากการเมืองเนี่ยหุ้นอาจจะขึ้นด้วยซ้ำไป
อืม ครับ
เพราะมันถูก price in ไปแล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนนะฮะ ธีมของหุ้นเล่นในช่วงนี้นะ ธีมเรื่องของ yield ลง
อ่า
นะฮะ เนี่ยที่ผลตอบแทนจากพันธบัตรต่างๆ ตรงนี้ปรับตัวลดลง เพราะนั้นก็มีอยู่ สาม หุ้นที่คุณกรภัทรแนะนำ ตัวแรกก็คือกราฟนะฮะ ตัวที่สองก็คือ
ครับ
Advance กับ True นะครับ และ Advance กับ
อืม
True มันก็ plus ไปเรื่องของวันอาทิตย์นี่นะ คุณจตุพรประมูลคลื่น
อ๋อ
อ่า ก็สี่คลื่นนะฮะ แปดร้อยห้าสิบ สองพันหนึ่งร้อย เอ่อ สองพันสามร้อย แล้วก็หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
เมกะเฮิรตซ์นะฮะ
อืม
อันนี้เขาจะประมูลกันวันอาทิตย์นี้ เพราะฉะนั้นก็ Advance กับ True อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะ ที่ต้องจับตาดูเหมือนกันนะครับ
ครับ